าธุวันนี้ ก็อนุโมทนาบุญไปยังศิษยานุศิษย์ของท่านพระสุนธรรมสุวรรณโนวัดป่าน้ำแหลมสิงห์ วันนี้เป็นวันไหว้ครู ท่านพระสุนธรรมสุวรรณโนวัดป่าน้ำสิงห์อดีตเจ้าวาด แล้วกับครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์นะครับ ในการประกอบพิธีนั้น ได้ประกอบพิธีที่วัดปากน้ำแหลมสิงห์ ก็ขอให้ศิษยานุศิษย์ทุกคนทุกท่านที่มาร่วมประกอบพิธีวันนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป จะคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนาทุกประการ สาธุ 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 สาธุครั้งที่หนึ่ง ขอให้ทุกท่านนั้น จงอยู่เย็นเป็นสุข สาธุครั้งที่สอง ขอให้ทุกท่านนั้น จงประสบความสำเร็จ สาธุครั้งที่สาม ขอให้ทุกท่านนั้น จงมีลูกหลานคอยรับใช้ดูแลทุกชาติทุกภพไปด้วยเทอญ สาธุอนุโมทามิ
พระสุวรรณสิงห์ พระสุเมรุมาศ พระธาตุจุฬามณี พระศรีมหาโพธิ์ พระคันธโก พระอรุณไทย พระไตรปิฎก พระปัจเจกโพธิ์ ท้าวสิริสุทโธ นันทนาสิริมหาปัญญา อันเป็นพุทธมารดาแห่งพระองค์ พระพุทธพฤหัสพระสัตตนู พระเสาร์ พระราหู พระสมุทรจันทรา ทั้งแปดฟ้า ทั้งพระสุธาชน ทั้งจาพนน นางเมขลา พญาธานี พระราคีปินทรจิต สุทธิทศกัณฐ์ กุมภัณฑ์ กุมภกรรณ พระทัพ พระตา พระหนุมาน พระรามสูร พระวิรุฬหก โลหิตา สุวรรณยักษา พญานาค พญาครุฑ พระราหู นิเทศ จุตูนิเท
ครั้นนั้นเทพยดาเจ้า เมื่อได้ฟังคำกล่าวเชิญ อยู่ตามลำเนาเขาเกิน เนินภูผา พลางค่อยเสด็จลงแล้วลงมา สู่ยังพื้นพระสุธาปัฐพี แล้วเสด็จประทับไขว่ยับยั้ง เสด็จลงนั่งประทับนาที เพื่อให้ฤกษ์ให้ชัยในพิธี เนื่องในวันนี้มีการไหว้ครูด้วย ช่วยอวยชัย แต่โบราณมีนานมา ทั้งรูปภพนามภพจบลำเนา บนยอดเขาท้องทะเล บนเวหา ทั้งตกแต่งเวียงน้อยใหญ่ใต้พระสุธา ในเกหารามราชหลวงกระทรวงคลัง สัพเพธรรมพจน์ ตามบทบาท ทั้งคำแปลและคาถา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้า ท้าวเทวา เชิญเสด็จลงมาจากดวงสวรรค์ ชั้นวิมานทอง ทั้ง 16 ห้อง Cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Pharitvāna medaṃ samantā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu.
Bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.